GETTER EMPEROR vs MAZINGER ZERO ถือว่าเป็นการจับคู่ที่เดือดระดับจักรวาลในโลกของหุ่นยนต์ญี่ปุ่น เพราะทั้งสองตัวเป็นหุ่นระดับเจ้าของแต่ละจักรวาล โดยต่างฝ่ายต่างมีความสามารถที่แทบจะไร้ขีดจำกัดในแบบของตัวเอง GETTER EMPEROR เทพแห่งการวิวัฒนาการ ด้วยขนาดที่ใหญ่โตมหาระดับจักรวาล ใหญ่จนสามารถต่อสู้กับพลังที่ทำลายดวงดาวได้แบบไม่สะเทือน พลัง Getter Ray เป็นพลังที่วิวัฒนาการได้ไม่หยุดหย่อน และยิ่งใช้ก็ยิ่งแข็งแกร่ง อมตะในแง่ของแนวคิดก็คือ ความก้าวหน้าไม่สิ้นสุด มันไม่มีจุดจบและไม่ตาย เพราะทุกการพ่ายแพ้คือการวิวัฒนาการ ส่งผลกระทบต่อเวลาและมิติ เคยมีฉากที่ GETTER EMPEROR สื่อสารกับอดีต หรืออนาคตได้โดยตรง มันคือจุดสูงสุดของ Getter Saga มาชินกาซีโร่พระเจ้าผู้ทำลายล้างทุกความจริง โดยจุดแข็งที่มี Zero System ระบบที่ทำให้หุ่นสามารถรีเซ็ตจักรวาลได้ ถ้าซีโร่ต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ทุกอย่าง มันสามารถลบและรีสตาร์ทจักรวาลได้ ไม่ผูกกับเวลา มันสามารถเดินทางข้ามเวลาฆ่าตัวเองในอดีต หรือเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอนาคตได้ พลังไร้ขอบเขต เคยมีฉากที่ต่อสู้กับตัวละครระดับพระเจ้าในระดับจักรวาล แต่ก็ยังไม่เคยพ่ายแพ้คำจำกัดความของซีโร่ก็คือ ความว่างเปล่าที่ล้างผลาญความหวังบทสรุปว่าใครเก่งกว่ากัน ถ้าพูดตามความจริงด้วยพลังแบบดิบๆ มาชินกาซีโร่อาจจะได้เปรียบเพราะสามารถรีเซ็ตและลบความเป็นจริงได้ทันที ความสามารถในการเขียนใหม่ของจักรวาลก็คือโกงแบบสุดขีดแต่ถ้ามองตามแนวคิด GETTER EMPEROR ไม่อาจถูกทำลายได้จริง เพราะแม้จะถูกลบก็สามารถวิวัฒนาการกลับมาได้ใหม่โดย Getter Ray ที่ไม่มีวันจุดจบ โดยที่fanboy ทั้งสองได้มีแนวคิดที่ว่าการปะทะกันนี้มันจะไม่มีวันจบเพราะมาชินกาแซจะพยายามลบโลกซ้ำๆแต่ GETTER EMPEROR ก็จะกลับมาในรูปแบบที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเสมอ สุดท้ายคือ สงครามของจิตใจและอุดมการณ์ที่ไม่ใช่แค่แลกกันด้วยหมัดอย่างเดียว